สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง @9 Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า จากประเด็นมีการทำคลิปถึงย่าของน้องชมพู่ที่มีการแต่งตัวมาฟ้อนรำโดยมีช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ได้ทำคลิปที่ว่า ดองตาชาญมาจากบ้านมะนาว มาทำอะไร จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า อีฉันไม่เคยเห็นอะไรที่ทุเรศเท่านี้มาก่อน มีการใช้เงินไปล่อ โดยมีคำสั่งจากนางชั่วตัวเมียให้ไปดึงย่าของเด็กที่ตายมารำให้ได้ ตาเด็กรำแล้ว ใครเอาเงินซื้อได้ฝ่ายเด็กตาย เอามาให้หมด ถึงว่าประโคมข่าวกันใหญ่ นางรำจากบ้านมะนาวคนสำคัญ ก็ในเมื่อลุงเขยกับป้าแท้ๆหากินกับหลานที่ตายจนร่ำรวย ตาของเด็กก็เกาะลูกสาว ลูกเขยทำ YouTube อีกหน่อยคงเห็นย่าของเด็กที่ตายทำ YouTube ด่าไอ้หนุ่มรถไถ ให้เข้าคุกยกแก๊งบ้างหรอกนะ ได้ค่าน้ำมันไป100คงมีความสุขที่ได้เหยียบศพหลาน โดยเฉพาะย่าอาชิ มีความเป็นคนเหลือไหม เอาเงินซื้อได้กันทั้งนั้น ไม่มีใครนึกถึงเด็กที่ตาย ไม่มีใครนึกถึงความสูญเสียของพ่อแม่ นางห่านจีกพวกนี้ มัวตะบอยน้ำตาไหล เสียดายไอ้ปาริจิต หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เลวไม่มีที่ติ ถ้าเปิดตัวแล้วจังไรกันขนาดนี้จัดไปอย่าให้เสียค่ะ ถ้าเลวกันได้ขนาดนี้ขุดเลยค่ะ มันคือแผนการอันชั่วร้ายของเจ้าแม่คอมปากเบี้ยว สั่งการแน่ๆ เห็นแล้วเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกที่ลำคอ คนพวกนี้เป็นไปได้ ถึงขนาดนี้เลยหรือ จิตใจกรรมทำงานช้าจัง ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ร้อยวันพันปีแม่อนามัยไม่เคยคิดมารำแล้วนี่ความคิดใคร แค่ต้องการจะเอาชนะ ว่าแม่ย่าของเธอมาอยู่ฝ่ายฉันอย่างนั้นหรือสมพร ความคิดต่ำตมสารเลวเกินคนจริงๆลองนึกดูนะว่าถ้าเป็นลูกเธอตายแล้วแม่ย่าของเธอไปอยู่ฝ่ายคนที่โดนตำรวจจับว่าฆ่าลูกเธอ ทำไมไม่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินี่ให้คนไปชวนเอาเงินไปล่อให้ค่าน้ำมันให้นาทีเอาเงินไปโปย โดยค่าชาวบ้านว่าเงินซื้อได้ เป็นแผนที่สารเลวที่สุด ให้ย่าอาชิชี้เป้า ให้รู้กันว่านี่คือแม่ของอนามัย ย่าเด็กก็แย่ จะเกลียดสะใภ้ยังไง น่าจะนึกถึงหลานบอกเลยถ้าสันดานนี้เห็นแก่เงินค่าน้ำมัน101ก็ไม่น่าจะใช่คนดีอะไร อีฉันว่า อ่านวนไปสองรอบกับคำว่าย่าของเด็กที่ตายย่าของเด็กคือแม่ของอนามัย ก็มาเข้าพวกกับย่าอุนกิ ทำไปได้ ยังไงนั้นหลานตัวเองนะ แล้วคนในหมู่บ้านจะคิดยังไง จะมองพ่อแม่ของเด็กแบบไหนสิ้นคิดกันจัง พวกนี้เห็นแก่เงินทั้งนั้นเช้ามาพากันยวบยวบให้ปูนปั้นดู ช่วงนี้คงต้อนกันรำรัวๆนางย่าก็เห็นแก่เงินจนลืมนึกถึงหลานน้อย สงสารเด็กน้อยผู้พลีชีพเพื่อความร่ำรวยของสองผัวเมีย อนาถใจแท้ คนเราถ้าไม่เลวจริงๆคงทำไม่ได้ขนาดนี้หรอกค่ะ ขอด่าทั้งคนที่เป็นคนต้นคิดและคนที่ทำตามความคิดของคนอื่นค่ะ รอบเช้านี้ไอ้อ้วนจ้างรำรอบค่ำรอบมืดคงมีคนมาจ้างกันต่อเหมือนปั่นกระแส ทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้ไม่เข้าใจจริงๆ ดีแล้วศาลจะได้เห็นชัดๆว่าไอ้พวกนี้ใช้เงินในการหว่านล้อมแค่ไหน คนฝั่งนั้นต้องมีพยานเท็จพยานงอกจากเงิน จากผลประโยชน์แน่นอน จุกในอกเลยโคตรสงสารหัวใจแม่น้องโคตรสงสารน้องชมพู่ ญาติทำได้ลงคอแน่จริงมารำทุกวันเลยมะ อยากเห็นความเลือดเย็นในหัวใจ ของคนที่เป็นย่า ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ทางด้านของป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อีฉันคิดว่าที่บางคนวิเคราะห์ว่าทนายฝั่งพวยเต็นไม่ต้องรีบซักซ้อมพยานเพราะที่จะขึ้นปลายเดือนนี้เป็นพยานโจทก์นี่ต้องยิ่งซักซ้อมเพราะพยานโจทก์หลายคนเป็นคนของพวย อย่างย่าอาชินายสมบัติ คนพบศพคนแรกและอีกหลายๆปากที่เป็นพยานโจทก์ใกล้ชิดกับวันเกิดเหตุถ้าทนายจำเลยฉลาดหน่อยน่าจะต้องยิ่งซักซ้อมในการซักค้านเอาไว้เพราะแบบนี้ตอนทนายตั้มทำคดีให้กับไอ้อีสองตัวนี้ ทนายตั้มถึงสั่งนักสั่งหนาว่าอย่าไปทะเลาะญาติที่จะต้องเป็นพยานในคดีเพราะแบบนี้อีฉันถึงต้องอยากจกแจ่วบองทั้งที่ซื้อแดกก็ได้ แต่ต้องการให้จำเลยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านกับพี่น้อง ให้ภาพของจำเลยเป็นภาพของหญิงชายชาวบ้าน ที่บางอย่างพลิกผันตกเป็นจำเลย สรุปสุดท้ายอีฉันในสายตาของพวกเขากลายเป็นคนอยากแดกแจ่วบองฟรี ถ้ายังจำกันได้ภาพตอนนั้นของจำเลยแจ๋วกว่านี้แต่ตอนนี้ชิกไหหมดแล้ว ทนายชุดใหม่ก็ไม่สนใจ เอาลูกเอาตาชาญไปซ้อมแค่ไหน ถึงวันขึ้นศาลอีฉันว่า อีย่าอีชิคายหมดเปลือก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ต่อหน้ากล้องมีคนบอกว่าย่าอาชิเป็นดาราตุ๊กตาทอง ไม่รู้ต่อหน้าทนายโจทก์จะเก่งหรือจะเยี่ยวปิบ ห่วงนะเนี่ย แจ่วบองเป็นบทเรียนราคาแพงค่ะป้าเพราะฉะนั้นต้องขุดมันทุกดอก จนกว่ามันจะได้รับกรรมที่เนรคุณกับทนายกับป้า ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า บอกตรงๆไม่ได้อยากได้เลยแต่พอเห็นว่าเล่นมุกแล้วคนชอบก็เล่นไปแต่หลังๆเริ่มมีคนว่าเขาว่าเมื่อไหร่จะส่งให้ป้า เราก็เซฟเขาด้วยด้วยการติดต่อไอ้จ่าจอมดูดคลิป ถามมันดูสิว่าแชทไปจริงไหม ฝากต่อไปให้ที่อยู่พี่สาว ให้เขาส่งไป แต่ขอแค่พอเป็นพิธี จะได้ไม่ต้องโดนคนว่าเอา แล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก อันนี้เป็นความสัตย์จริง ตอนนั้นเรามีแต่ทำหน้าที่ และหวังดีจริงๆ แต่ไม่คิดว่าเขาแอบตะคัดตะแคงทนายตั้มเริ่มบอกใครๆว่า เราคบไม่ได้ ชอบแยงให้คนทะเลาะกัน มารู้อีกทีใจมันหมด ที่เริ่มตำหนิเขา ก็แค่เรื่องที่เขาปล่อย ให้คนด่าคุณยาย อันนี้รับไม่ได้ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น อยากจะรู้ว่าตอนขึ้นยืนต่อหน้าศาลจะเป็นไง จะปากดีเหมือนอยู่ที่อยู่ข้างนอกกันไหม ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า เขาหวังพึ่งความไม่มีหลักฐานชั้นต้น ดีแล้วค่ะ ที่ป้าไม่ได้กินแจ่วบองมัน ดูจากมันทำก็ไม่ค่อยสะอาดค่ะ แต่หนูสัมผัสได้ว่า ตั้งแต่แรกแล้ว ป้าก็ไม่ได้อยากได้หรอก ขนาดยังไม่ได้กิน นางเถิกมันยังทำคลิปแซะเลย คนมันหนีกรรมไม่พ้นมันจะต้องผิดพลาดเยี่ยงนี้แหละค่ะป้า ป้าไม่ต้องเสียใจ เสียความรู้สึกกับมันแล้วนะคะ FC ป้ายืนข้างป้าเสมอ ฟาดให้สะใจ ไม่ต้องสงสารมันค่ะ เชื่อว่ามันมีหลักฐานมากกว่านั้น ที่รอในชั้นศาลอยู่กับน้าแต่ นั่นก็มีเยอะนะ